ขณะนี้มาหาหอยนะคะ
รายงานตัวเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุตา พันโอชาค่ะ ชื่อพอดค่ะ นี่นะคะ คนหาหอยของเรา ทีมงานพี่อุ๋มค่ะ และนั่นก็คือพี่พูนค่ะ นั่นก็คือป้าหมุนค่ะ
ป้าหมุน
ก็มาหาหอยเชอรี่กันนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ มีเด็กมาด้วยนะคะ สองคน นี่ เขากำลังหาหอยด้วย หาไข่ไปเพาะพันธุ์ด้วย ดู เอาไข่ไปเพาะพันธุ์ด้วย โอ้ my god หาหอยไปได้เยอะไหม น่า ไข่แดงๆ อยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นไหมน่ะ
บ่แม่นฝา
เอาเหรอ ฝาเหรอ โอ้ ตาบอดสีแล้ว โซดา โซดาระวังตก นี่นะคะ เจ้าของโทรศัพท์นะคะ ไข่ก็เหี่ยนะคะทุกคน นี่ก็เริ่มหาหอยกันแล้วนะคะทุกคน
บุดา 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 บุดา
ไปไสแล้วคือบ่เห็น
ทางนู้นก็มีนะคะทุกคน
หน้ากันนี่ที่บ่เห็นล่ะ อ้า คือพากันไปไกลแท้
มีคนไปไกลแล้ว ติดภูเลยค่ะทุกคน ดู ภูอย่างเต็มเลย โอ้ my god
อย่าเบิ่งโทรศัพท์เออดีๆ เด้อ ตกน้ำบ่คุ้มเด้อ
นี่นะคะ เห็นหอยแล้วเหรอ
เห็นแล้วนี่ไง
ได้แล้วหนึ่งลูก โอ้ my god
เนี่ย เมียบุญดา เมียบุญดา บุญดา
อ่ะ ลูกชายบอกแม่หาหอย โซดาคะ มันจะตกค่ะ โซดา อย่านะ มันจะตก
เอาคนตันดองง่วง
เนี่ย ได้อีกแล้วนะคะทุกคน ได้เยอะมาก เต็มตาแล้ว ตาเปล่าได้สองสามหน่วยเองค่ะทุกคน
แม่อยากลงไป
เขื่อนใหญ่มากเลยทุกคน ดู นี่อยู่เขื่อนเลยนะเนี่ย ดูเลยค่ะ มันจะตกนะคะน้องดา นี่เลยค่ะ
เกิดตรงนี้มันลึก
อ้าว สปายลงไปทำไม พี่อุ๋ม สปายลงไป โซดา โซดา มันจะตก โซดา โซดา มันจะตก โซดา มันจะตก โซดา ฟังหน่อยค่ะ ยืนตรงนี้ก็พอ อย่าไปจับเหล็ก มันจะตก ตกมาพี่ไม่ช่วยนะ อีกสามเฒ่าไม่รู้ว่าไปไหน สามหนุ่มๆ อยู่นี่นะคะทุกคน สามสาว
เฮ้ย นี่ไงไข่
น่า เห็นไหม ลงไปหาได้แล้วไข่ค่ะ หนูชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ นี่นะคะ ก็ก้มงอยๆ งอยๆ ดูไข่แล้วก็ดูไปด้วยนะ ไข่ตก ไข่ตก เห็นไหมน่ะ น่ะ น่ะ โอ้ย ต่อหน้า น่ะ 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 โอ้ย เดี๋ยวจะเป็นตาเซ่อค่ะ ไข่ตก เอาหัวไงเนี่ย
ไหลออกซะนะ
อือหือ ได้อยู่บ่ สาวนี้ถามตอบ สามแก่จักไปไสแล้วค่ะทุกคน
มีถุงอีกบ่
อย่า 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 อย่าปีน อย่ายื้อ อย่ายื้อ ยืนอยู่ดีๆ มันจะตก นี่นะคะทุกคน โคลนก็แห้งมากเลย เนี่ยนะคะ ลูกชาย ลูกชายของคนนี้ค่ะ นี่นะคะ คือลูกชายของคนนี้ค่ะ อ๋อ ดึงหัวกางเกงขึ้นแล้วค่ะ คนเมื่อกี้ อ้าว เดินไป เอา เกาดากค่ะ เกาดากก็ดึงส่งค่ะ ฮะ ดูค่ะ ลูกชายก็ว่ายน้ำเล่นตามตะร้อยตะร้อยไปนะคะทุกคน อ่ะ ก็ก้มหาหอยต่อนะคะทุกคน น้ำคือใสมากแล้วลึกด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็เอารถใหญ่มานะคะ เนี่ย โอ้ my god ดีมากเลยค่ะ ดูนะคะทุกคน ดู ได้เล่นน้ำนะคะทุกคน ตัวเปียกแล้วใช่ไหมคะน้องดา น้องดา ตัวเปียกแล้วเนาะ น้องดา มันจะตก น้องดา ขยับออกมาอีก
อยากเปียกอีก
มันจะตก
อยากเปียกอีก
ไม่ เดี๋ยวค่อยเล่นทีหลัง อุ้ย โซดา มันจะตก นี่นะคะ เขาก็จะข้ามไปหม่องอื่นแล้ว ขอซูมหน่อยเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ระวังตกนะคะน้องดา ซูมเนี่ยจักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไกลเลย ไกลมาก ไกลแฮง ไกลอีหลีเด้อค่ะ <laughs> เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว บุกหญ้า บุกหญ้าไปเลย พุ้นดา พุ้นดา คนหนึ่งโผล่แล้ว คนนั้นคือยายติ๊กนะคะ ป้าติ๊กนั่นเอง เดินโผล่มาแล้ว เดินโผล่มาแล้วค่ะ สามสาว มียายติ๊ก ยายทอน แล้วก็ยายติ๊กอีกคนหนึ่งค่ะ ชื่อเหมือนกันเลย ทางนี้ก็ อย่าปีนค่ะน้องดา สามสาวนั้นกำลังออกมานะคะ นี่คือ นี่เสื้อส้มๆ นี่คือยายติ๊ก คนนี้ก็คือยายทอน ยายติ๊กอีกคนหนึ่งนะคะ อันนี้ป้าเองนะคะ ป้าหมูนค่ะ กำลังหาหอยที่ลึกเชียว เอา จมเล่นน้ำเลย โซดาค่ะ ระวังตกน้ำค่ะ เอา ได้เก็บไข่หอยเชอรี่สีแดงๆ แล้วค่ะทุกคน เป็นตามีความสุขคักเนาะทุกคน ดูอู้เลยเนี่ย อู้เลยเนี่ย เป็นตามีความสุขคักเลยทุกคน ตอนนี้นะคะ สามสาวก็อยู่พุ้นแล้ว อันนี้ก็อยู่นี้ อันนั้นก็อยู่พุ้น นี่นะคะ สองสาว สองสาวอยู่บนบก โอ้ โซดาค่ะ ระวังตก เออ ขึ้นฝั่งแล้ว คือช่วงนี้เป็นหน้าหนาวมาก ต้องใส่หมวก ใส่เสื้อแขนยาว ดูสิ ใส่หมวก ใส่เสื้อแขนยาว ช่วงนี้เป็นหน้าหนาว เขาก็เลยกลัวดำ กลัวแดด แล้วก็กลัวหนาวค่ะ เขาก็เลยใส่หมวก ใส่เสื้อแขนยาวมา ใส่กางเกงรัดหุ่นมาด้วยค่ะ <laughs> ขยับออกมานะคะ รีบมาค่ะ สามสาว สามสาวค่ะ รีบมาค่ะ คือเขื่อนมันใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ย ระวังมันลึกเด้อบักหล้า อ้าว ได้ไข่ไปเพาะพันธุ์หอยเชอรี่ได้ด้วยทุกคน อันพุ้นดา ตีน้ำฟูอองรองแล้ว พุ้นดา ไข่พุ้นดาทุกคน เบิ่ง เบิ่ง กำลังเก็บไข่ค่ะทุกคน กำลังเก็บไข่ ว้าว ขาซี่กระเดกระเดแล้วค่ะทุกคน ขาซี่กระเดกระเดแล้ว สามสาวกำลังมาแล้วค่ะทุกคน โซดาขาระวังตกค่ะ แยงเบิ่งบักหอยจักหน่อยเด้อค่ะ เล็งหาหอยหาไข่ค่ะ ยืนค้ำแอวทำไมบักหล้า แดดส่องแฮง เบิ่ง
โอ้ มองมองไป
อ้าว เหี่ยแล้วบักหล้า เบิงเบิงทุกคน มองมองไปมีแต่บักขี้หิน มองมองไป
โอ้ มันปวดเยี่ยวได้อีกคน
อู้ คนนั้นปวด คนนั้นปวดเยี่ยวแล้ว นั่งเยี่ยวแล้ว หาหอยค่ะ ไม่ได้นั่งเยี่ยว
ลงเบิ่งในน้ำคักๆ นะ
เบิ่งคักๆ เผื่อมันไปซ่อนอยู่หม่องหินค่ะทุกคน สืบหิน สามสาวย่างออกมาแล้ว
หอยลอยออก
อ้าว หอยลอยออกแล้วค่ะทุกคน
หอยลอยออกจากกระต่า เก็บได้สีเก่าอยู่ของ